สวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิว รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมกับ พระปิดตานะครับกุของพนมรอกของเรานะครับกุแตกที่พนมรอกนะครับที่เป็นกระแสกำลังโด่งดัง อยู่ในขณะนี้นะครับ ที่มาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับในขณะนี้นะครับเราจะมาบอกว่า ของเราก็มีอยู่นะครับ ก็มีอยู่เท่าที่เห็นเนี่ยครับ ที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีปิดตาอยู่4องค์แล้วก็ รูปหล่ออยู่2องค์นะครับ ก็เป็นพิมพ์ฐานสูง ก็มีฐานสูงฐาน อะไรนะพิมพ์ อะไรนะเขาเรียกฐานสูงกับฐานเตี้ยเนาะครับอันนี้ฐานสูงนะครับ ก็อันนี้สำหรับ2องค์นี้ครับเป็นพระที่ผมเลือกไว้นะครับเลือกไว้แบบสวยๆเลยครับ เป็น ก็เรียกว่า เขาเรียกพิมพ์ A เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า คมชัดมากนะครับดูให้สังเกตดูนะ ดวงตาติดได้คมชัดนะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็เท้าติด แขนติดชัดเจนนะครับ เรียกว่าพิมพ์ชัดเจน พิมพ์ฐานสูงนะครับ มีฐานสูงกับฐานเตี้ย อันนี้พิมพ์นิยมเขานิยมฐานสูงกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าฐานสูงฐานเตี้ยครับราคาไปพุ่งสุดหยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับการทุกท่านก็ได้ทราบอยู่ ในขณะนี้นะครับครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับชมดวงตา สกัดก่อน เห็นไหมครับอาจจะแสงสะท้อนไหมเนี่ย เห็นไหมครับดวงตาติด ชัดเจนนะครับอย่างนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับ กับพระกุนี้นะครับ ครับเห็นเท้าไหมครับเท้าชัดนะครับ ซึ่ง ก็เลือกไว้อะเขาเลือกไว้ผมก็ไปเอาไม้ทิ้งก็บอกกับพระเขาเลือกไว้แต่ราคาก็สูงกว่าแผงอื่นไม่ได้เลือกนะราคาก็ลดหลั่นลงมา แต่ทุกวันนี้จะ แบบไหนมาก็ราคาสูงหมดนะครับ อยากให้ดูนะครับ ครับ อันนี้ ไม่ต้องบรรยายมากนะครับให้ดูภาพนะครับ สวยครับเห็นแล้วเห็นแล้วชัดไหมครับ ธรรมชาติของพระหล่อนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ การแต่งสบายโบราณ โอ้โห โทษโทษสองมือ ข้างหลังนะครับ ดีไม่ได้มีฐาน เตี้ยมาเทียบให้ชมนะครับแต่ละคนก็คงรู้แล้วครับฐานสูงฐานเตี้ยดูยังไงเป็นยังไงลักษณะแตกต่างแบบไหนก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีแยกแยะเราก็ดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าฐานสูงฐานเตี้ยนะครับ นี่ฐานสูงนะครับ ฐานสูงทั้งสององค์นะครับเป็น พิมพ์ที่เขากำลังนิยมนะครับ เห็นตรงตานะครับตาติดนะรองเท้าติดนะครับชัดเจนนะครับ ขยาย นี่ครับ ครับ เดี๋ยวมาชม พระปิดตานะครับพระปิดตานะครับ พระปิดตา พระปิดตากุพนมรอกครับกุของหลวงพ่อเดิมที่กุที่แตกเลยครับ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครครับ เมื่อก่อนตอนออกใหม่ๆนะครับเขาจะนิยมกันรูปหล่อกันเนาะหมดเล่นกันรูปหล่อกันปิดตาก็ สนใจเลยว่าสนใจน้อยกว่าแต่ทุกวันนี้ปิดตาก็มาแรงนะครับ ราคาพุ่งฉุดไม่อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วนี้ที่หมดแล้วครับที่วัดก็ไม่มีที่ไหนไม่มีแล้วครับราคาก็ขึ้นสุดๆแต่ตาม กระแสแล้วครับ อันนี้ให้ชมนะครับให้ชม สำหรับท่านใดที่ สนใจก็ทักมาได้นะครับอันนี้ให้ชมดูก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ปิดตานะครับ ปิดตากุลงกุพนมรอกนะครับ ครับนี่นะบายเนื้ออธิบายอะไรไม่เป็นหรอกเพราะว่าพระเป็นกุใหม่นะครับยังศึกษากันอยู่ พระก็ฟังกุมาก็100 กว่าปีแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ